จะออกไปหาน้องเหรอ น้องมาเหรอ ฮึบฮึบฮึบ เอา ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลยแต๊ก เด็กๆกลับไปแล้วเหรอ ทำไมได้ยินอยู่เมื่อเช้าเนี้ย อ๋อ เดี๋ยวดิ เอ้า ตังๆก็ไม่อยู่ ตังๆไปไหน ตอง ตังๆไปไหนจ๊ะ ตังๆไปไหนจ๊ะ มาดูพี่บุ้งกี๋รีบมาทำอะไรมาดูดิ เต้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  ใครมาน้องมาเหรอ อ๋อพี่บุ้งกี๋ปวดท้องเหรอ รีบมากินหญ้า ดูพี่บุ้งกี๋ น้องตอง เมื่อเช้าเด็กๆมาแต่เราไม่ได้ออกมาถ่ายอ่ะ รีบอยู่ รีบตื่นอยู่ แต่ไม่ตื่น พี่บุ้งกี๋จะไปไหนลูกเต๊ะ มาเต๊ะเต๊ะ อ๋อ ตังไปไหนลูกตังตังไปไหน ตังตังไปไหน ไปหาตังตังดิปะ แต่ไม่ค่อยออกไปหรอก แต่ไม่ค่อยออกไปหรอกอ๋อตองเป็นไร ตองเป็นไรตองเป็นไร ตองเป็นไรตองเป็นไร ตองเป็นไร ตองเป็นไรตองเป็นไร ตองเป็นไรเนี่ยเฮ้ยหมาคนนี้น่ารักนะเนี่ยแต๊กแต๊กมาถ่ายใกล้ๆหน้าดูดิน่ารักไหม อ๋อพี่บุ้งกี๋ร้องทำไม ถ้าแม่ปล่อยไปแล้วจะดื้อไหมดื้อไหม ดูไม่เอาหรอกพี่บุ้งกี๋มีอะไรจ้องอยู่ แต๊ก ถ่ายใกล้ๆแล้วน่ารักไหม น่ารักเหมือนตองไหม บุ้งกี๋หนูจะไปกินหญ้าเฉยๆใช่ไหมลูกฮะ ใช่ไหม ไม่สนใจ มาได้ไง โอ้ยจะมุดรั้วไม่ได้แล้วจะมุดรั้วไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้ามุดรั้วไม่ได้ถ้าโตกว่านี้มุดรั้วไม่ได้ทำไง ให้พี่บุ้งกี๋ไปกินหญ้า ต่างๆมาแล้วต่างๆ ต่างๆ เอา ต่างๆมาลงมาลงมาลงมา ลงมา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  ลงมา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  ลงมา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  ลูกหมาหรือลูกอะไรเนี่ยทำไมมันกระโดดเก่งจังวะอะจุบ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 อะจุบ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  มาตัวเดียวมาตัวเดียวแช่กลางแช่กลางมาตัวเดียวเอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไม่ไปนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไปแล้ว ขึ้นบ้าน ดังตังมานี่จิดังตัง โอ้ยจุ๊บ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 เอานั่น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  นั่นนั่นนั่นแต๊กแต๊กแต๊กจะงับตูดแล้วเอานั่นนั่นนั่น แต๊กจะงับตูดแล้ว เอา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  เฮ้ยแต๊กนี่ ฮับปุ๊บ ไอ้แต๊กมันอยากเล่นตังตัง ไอ้แต๊กอยากเล่นเหรอลูก อยากให้คนเล่นด้วยไหมหรือว่าอยากเล่นกับตังตัง ตังตังไม่ค่อยเล่นหรอก พอเล่นแรงตังตังเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำตังตังนะ อย่าทำตังตังนะ ใครมา ใครมา เฮ้ยอย่าทำตังตังนะ ฮึบฮึบเฮ้ยฮึบตังตัง ตังตังสู้ดิสู้ดิ ฮึบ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 ไปแล้วตังตังไม่เอา เฮ้ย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  ตังตังไม่เอาไงแตก ไปแล้วนะ บุยบุย ไปเล่นข้างนอก